าร meeting
อ่า
รวมตัวแฟนคลับนะคะพบเจอกันรวมถึงบรรยากาศที่ Wisdom Studio ด้วยนะคะได้ไปเห็นของจริงกันวันนี้ต้องบอกบ้านแทบแตกเลยละค่ะ
บ้านแตกเลยเหรอครับ
ทำเอา Wisdom Studio นะคะต้องเรียกได้ว่าแทบแตกเลยนะคะสำหรับ True Exclusive Party with AF12 ค่ะ ที่เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกันแบบสุดๆ กับนักล่าฝัน 12 คน พร้อมทั้งเปิดบ้านให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามาล้วงลึกทุกมุมเลยนะคะ ตั้งแต่ห้องนั่งเล่นไปจนถึงห้องนอนเลยทีเดียว นอกจากจะพาชมบ้านแบบ Exclusive แล้วนะคะ นักล่าฝันทั้ง 12 คนยังมีการมอบของขวัญสุดพิเศษให้แฟนคลับ เป็นบทเพลงที่พวกเขาตั้งใจร้องออกมาเพื่อตอบแทนที่คอยอยู่เคียงข้างพวกเขาค่ะ
ซึ่งบรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะกับกิจกรรมที่ให้นักล่าฝันและก็แฟนคลับเนี่ยได้ทำร่วมกันนะครับทั้งเล่นเกมแล้วก็พูดคุยถึงความในใจที่มีต่อกัน ซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีหนึ่งนักล่าฝันถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวครับ
รู้สึกเขาการตอบรับดีนะ
ใช่
คือแบบเราไม่คิดว่าแบบว่าพี่ๆเขาจะลงทุนมาขนาดนี้นะ
คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราอ่ะเวลาเราร้องคอนเสิร์ตขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหมครับเราก็จะเห็นพวกพี่เขาแค่อยู่คือเราจะไม่ได้ใกล้ชิดหรือว่าไม่ได้ประชิดกับเขาเลยครับตอนนี้คือเหมือนแบบเป็นโอกาสที่เราอ่ะได้ทำความรู้จักสนิทกันมากจริงๆกับพี่ๆแฟนคลับครับก็รู้สึกดีพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนก็เข้ามาหาแล้วก็คุยกับเราด้วยแบบว่าความรักจริงๆอะครับ
ได้
ก็มีเกมครับว่าอยากให้ทำอะไรแฟนๆก็อยากให้ผมเดิน fashion week อ่ะก็ทำตามคำขอเขาว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่ถนัดเหมือนกันนะ วันนี้ก็สนุกมากครับ ก็มีความสุขมากครับที่ได้รับความอบอุ่นจากแฟนๆทุกๆคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของความฝันพวกเราครับแล้วพอเข้ามาอยู่ในนี้ก็เกิดมิตรภาพ เกิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นความทรงจำของพวกเราครับ คือทุกอย่างที่เราทำกันอยู่ที่นี่มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีมีพลังงานที่ดีอยู่เสมอ แล้วก็ มันอาจจะเป็นวันสุดท้าย
พอแล้วเดี๋ยวร้องไห้
เพราะว่าอย่างที่เบนเคยบอกครับว่า เมื่อมันจบรายการก็ หลายๆสิ่งหลายอย่างมาอาจจะหายไปแล้วก็ แต่มันจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราครับ รักบ้านหลังนี้มาก
ก่อนที่จะจากกันไปนักล่าฝันทั้ง 12 คนและแฟนคลับก็ไม่ลืมที่จะถ่ายภาพร่วมกันนะคะเพื่อบันทึกไว้เป็นความทรงจำดีๆค่ะ โอ้ใช่
เลยซึ้งไปด้วยเลย
ไม่แต่ก็เข้าใจนะแหมเขาอยู่ในบ้านด้วยกันตั้งหลายเดือนนะกินนอน
ครับ ครับ
24 ชั่วโมง แล้วอยู่ดีวันหนึ่งอยู่ดีๆ
ครับ
ก็อุ้ยต้องแยกย้ายกันกลับ
อืมมันใจหายเนาะอารมณ์ทำงานเหมือนทำงานมาด้วยกันน่ะแล้วก็สุดท้ายก็ย้ายที่ใช่ไหมไม่เจอกันแล้วอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อืม ใช่ผูกพันนะคะ ก็คงอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ต้องทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
อืม ใช่อยู่กันหมดแหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ